ตอนนี้เราเตรียมน้ำเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เรากำลังปล่อยปลา ต่อไปเราก็จะปรับปรุงอีก2บ่อ ถึงจะเพิ่ม ค่า pH ให้ได้นะครับ ตอนนี้บ่อนี้ที่เราปล่อยไปก็มีปลากระโห้ 1,500 ตัวนะครับ ปล่อยปลายี่สกไทยประมาณ 1,500 ตัว ปลาคาร์ฟ 1,000 ตัว หลังจากที่ EP ที่แล้วนะครับ เราได้เตรียมปลาเตรียมน้ำเตรียมบ่อปลาเตรียมน้ำเข้าปากบ่อ แล้วก็ทำปรับสภาพน้ำให้ได้ค่า pH ตามที่เราต้องการแล้ว วันนี้เราก็ได้ เริ่มปล่อยปลาลงไปนะครับ ปลาส่วนใหญ่ที่เราปล่อยก็จะเป็นปลากระโห้ แล้วก็มีปลายี่สกไทยนะครับ แล้วก็มีปลาคาร์ฟบางส่วน แต่หลักๆเราจะเลี้ยงปลากระโห้ซึ่งอยู่หน้าดินนะครับ ส่วนพวกปลาคาร์ฟพวกเนี้ย ก็จะอยู่หากินอยู่ผิวน้ำปลากระโห้จะหากินอยู่ที่ ผิวดินนะครับ เราให้อาหารสองประเภท มีอาหารลอยก็สำหรับปลาคาร์ฟพวกนี้นะครับ แล้วก็อาหารจมนะสำหรับพวกปลากระโห้นะครับ ความเป็นอยู่มันเดี๋ยวจะเริ่มดีขึ้นนะเพราะว่าเราจะเริ่มปรับสภาพต่างๆนะฮะเราสั่งปลาจากกรมประมงนะครับ สั่งมาจากกรมประมง ต้องสั่งนะครับ ของพวกนี้ไม่มีขายทั่วๆไปมันจะราคาสูงกรมประมงจะตัวเป็น4 บาทนะฮะ สำหรับลูกพันธุ์ปลากระโห้ ตามดู EP หน้านะครับสวัสดีครับ